Trick you know ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมมีเรื่องราวของเทคนิคง่ายๆครับในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ให้คุณผู้ชมครับได้เอาไปใช้ในลักษณะของการขับเข้าเส้นทางที่เป็นออฟโรดอย่างเช่นลำธารหรือว่าบนหินกรวด หรือว่าเป็นหินที่เป็นหาดทรายแบบนี้ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั้น สามารถขับได้ตั้งแต่ โฟร์ High เป็นต้นไปนะครับแต่ว่า โฟร์ High เนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้น บางคนอาจจะต้องเลียคลัตช์หรือว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้อาจจะต้องเติมคันเร่งเพิ่มนิดนึง มันอาจจะทำให้รถนั้นกระโจนออกไป เทคนิคง่ายๆครับ ปรับเป็น four low ครับ หรือว่าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีอาการทดเฟืองเกียร์ ใช้ walking speed ครับ ปล่อยไหลปกติ เดินบนเนินไปได้สบายๆครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดลื่นหรือล้อหมุนฟรี รถรุ่นใหม่ๆ มี Diff Lock ครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าๆ ที่มีระบบล็อกเฟืองท้ายจะ Air Locker จะ Diff Lock ไฟฟ้า หรือจะเป็น Easy Lock Limited Slip สามารถใช้ได้ครับ เปิดระบบล็อกเฟืองท้ายครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคโดยที่ล้อซ้ายและล้อขวานั้นหมุนไปพร้อมกันในเส้นทางที่เป็นลักษณะลื่นๆแบบนี้ครับ วิธีการใช้ Diff Lock นั้นหรือว่าลักษณะของการทำงานของระบบล็อกเฟืองท้ายนั้นจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับไปดูครับว่าระบบ Diff Lock ไฟฟ้าที่อยู่ใน Mitsubishi Pajero Sport หรือว่าอยู่ในรถทั่วๆไปนั้น ระบบล็อกเฟืองท้ายนั้นเป็นยังไงไปชมครับ
เมื่อกี้เราอยู่ในตำแหน่งของ สี่ เอช แอล ซี ไปแล้ว ต่อไป จะต้องเข้าเส้นทางออฟโรดหนักๆแล้วนะครับ เราจะเข้าในตำแหน่งของ โฟร์ Low หรือว่า สี่ แอล แอล ซี ก่อนจะเข้า โฟร์ Low เราต้องเข้าตำแหน่งเกียร์ว่างครับ กด ตำแหน่งปรับเกียร์ลงไปแล้วก็บิดมาที่ สี่ แอล แอล ซี ครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะขึ้นแล้ว และขึ้นหน้าปัดว่า สี่ แอล ทีนี้ก็ขึ้นตำแหน่งเกียร์ D ได้สบายๆเอาละคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งระบบครับ นั่นคือระบบ differential lock ครับ หรือว่า diff lock ล้อหลังนะครับ ผมจะลองดูว่ามันสามารถจะใส่ได้ในขับสองไหม อ่ะ มันไม่ให้ครับ มันไม่ให้ใส่ครับ เพราะฉะนั้นลองไปที่ โฟร์ High ครับ พอปรับเข้า โฟร์ High แต่เดี๋ยวรอตำแหน่งแป๊บหนึ่งอ่ะ เป็น สี่ เอช แอล ซี ครับ เข้า สี่ เอช แอล ซี ครับ อ้าวคุณผู้ชม ระบบ Diff Lock ครับ สามารถเข้าได้ตำแหน่งตั้งแต่ตำแหน่ง สี่ เอช แอล ซี ครับ ระบบล็อกเฟืองท้ายนะครับ สามารถเข้าได้ตั้งแต่ตำแหน่ง สี่ เอช แอล ซี นั่นหมายความว่า เราใช้ความเร็ว ได้ในระดับหนึ่งนะครับ
Trick you know ในสัปดาห์นี้ครับอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมอาจจะมองว่า มันใช้งานแล้วมันก็ใช้ได้หมดทุกอย่าง แต่ว่ามันเป็น trick เพื่อให้รถของคุณนั้นเดินไปได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ safety โดยที่ไม่ต้องไปเค้นรถ หรือว่าไม่ต้องไปทำลายตัวรถ มีระบบอะไรต่างๆ ที่อยู่ในรถนั้นนำออกมาใช้ครับ รถระดับนี้ครับ หรือว่าระบบล็อกเฟืองท้ายที่มีมูลค่าแพงๆนั้น ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์เสียดายแย่ครับ ระดับรถหลักล้าน หรือว่าระดับระบบเฟืองท้ายที่มีมูลค่ามาเยอะขนาดนี้ คุณผู้ชมสามารถเอามาใช้ได้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็คุ้มค่ากับการใช้งานแถมยังท่องเที่ยวได้สนุกอีกครับ